สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูแบรนด์ Toyota กันบ้าง ตัวนี้เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก G นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้า นี่ นี่คือนะคะ สภาพตัวรถรอบๆคันนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ทุกอย่างเดิมนะคะ จากศูนย์ไมล์แท้ แม็กเดิมนะคะ ลูกค้าเป็นกระจกไฟฟ้าด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนะคะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ล้อเดิม ยางกุดเยียร์ด้วย เออ ไฟตาใสมากๆค่ะ ลูกค้าไฟนะคะ Corolla Altis นะคะ นี่สวยงามมากๆค่ะ นี่คือจะเป็นสภาพเดิมๆของตัวรถเนาะ ใครอยากได้ตัวรถนี่ไม่ผิดหวังค่ะ บอกได้เลยเนาะ มาดูภายในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ บอกเลยเป็นทูโทนนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า กุญแจ นี่อุปกรณ์ครบเลย มีทั้ง อ่า สองดอกนะคะเนาะ รายละเอียดครบครันตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยไฟฟ้า AIRBAG เอยอะไรเอยระบบนี่ทำสปาให้แล้วเรียบร้อยภายในค่อนข้างกว้างกลิ่นหอมหอมหนังค่ะ มีกลิ่นหอมของหนังนะคะ นี่เป็นไมล์แท้นะคะ ไมล์เดิมจากศูนย์เลยค่ะนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนดูทางด้านหลังกันบ้าง ทางด้านหลังก็เป็นค่อนข้างกว้างค่ะ ส่วนใหญ่ทางด้านหลังเนี่ย จะไม่ค่อยมีคนนั่งเพราะส่วนใหญ่รถที่เราได้มาก็จะเป็นรถที่มีการตรวจเช็คสภาพนะคะ การเข้าศูนย์ตลอดเวลาอยู่นะคะเวลาได้ระยะเนาะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ถ้าเกิดซื้อรถจากปฏิพัทธ์ออโต้ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะนี่อย่างที่เราพูดกันอยู่ตลอดนะคะ ว่ารถที่นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีการการันตีนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลย ลูกค้าท่านใดอยากได้รถนะคะ ติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะสำหรับเจ้าแอลติสตัวนี้สวยมากๆนะคะ อยากให้ลูกค้าได้มาครอบครองค่ะ ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทค่ะ หรือลูกค้าสอบถามเอกสารเกี่ยวกับการออกรถนะคะ สามารถโทรติดต่อได้เบอร์โทรที่ด้านล่าง หรือสามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ เพิ่มเบอร์โทรจากเพื่อนได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะมารีวิวคร่าวๆพรุ่งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซตต้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ